สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์ค่ะ ของคุณเก๋บุญพิทักษ์ นางเอกในความทรงจำ หากพูดถึงดาราผู้ล่วงลับที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทย เชื่อว่าต้องมีชื่อดาราสาวมากความสามารถคนนี้ คุณเก๋ บุญพิทักษ์ จิตกระจ่าง แน่นอน นางเอกสาวดาวรุ่ง เวลานั้นจากช่องสาม เธอมีผลงานโด่งดัง และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เพียงเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นที่เข้าวงการค่ะมีผลงานมากมายทั้งละคร ภาพยนตร์ โฆษณา และมิวสิกวิดีโอ แต่แล้วเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นจนได้ เพราะเธอโชคร้ายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างกระทันหัน ขณะอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความโศกเศร้าให้แฟนคลับของเธอเป็นอย่างมากเพราะเธอถือเป็นนางเอกที่สวย นิสัยดี และเป็นที่รักในหมู่เพื่อนดาราในเวลานั้นทุกคน ซึ่งก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนั้น เธอกำลังรับบทใจเริงในละครเรื่องเพลิงบุญที่ถ่ายทำไปได้เพียงสองตอนเท่านั้น สำหรับประวัติคร่าวๆของเก๋ บุญพิทักษ์ จิตกระจ่างเป็นชาวจังหวัดชลบุรี สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนดาราสมุทร อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก่อนจะศึกษาต่อที่โรงเรียนพณิชยการตะวันออก และมหาวิทยาลัยรามคำแหง เธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากการเข้าประกวด มิส เอ ซี เอส ซึ่งจังหวัดชลบุรีซึ่งจัดโดยสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญศรีราชา จัดขึ้นที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ โดยผลการประกวดครั้งนั้น เธอได้ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน และต่อด้วยการประกวดหนุ่มสาวผิวสุขภาพดีจากแผนคอสเมติก การประกวดเริ่มจากระดับจังหวัดมาสู่ระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ที่จัดขึ้นที่โรงแรมดุสิตธานี คุณเก๋สามารถครองตำแหน่งชนะเลิศฝ่ายหญิงได้สำเร็จ ต่อมาจึงได้รับการชักชวนจากมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชให้มาเทสหน้ากล้องเพื่อเล่นละคร เก๋บุญพิทักษ์ได้รับโอกาสให้แสดงละครทางช่องสามเรื่องแรกคือ สี่แยกนี้อายุน้อย คู่กับศรรามเทพพิทักษ์ และหลังจากนั้นก็มีผลงานตามมาอีกมากมาย จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ขณะที่เธอเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดชลบุรี พร้อมกับนายประภาสแสงสว่าง เพื่อนชายของเธอ นายเกรียงไกรจิตกระจ่าง น้องชาย และนางสาวจารุรัตน์ สามารถ เพื่อนสาวของน้องชาย รถได้เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำที่โค้งโรงโป๊ะ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เธอเสียชีวิตหลังจากส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางละมุง เนื่องจากอาการเลือดคั่งในสมอง ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสามรายได้ส่งไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา และได้ทำการส่งนายเกรียงไกรจิตกระจ่างไปทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง แต่ได้เสียชีวิตลงหลังจากเกิดเหตุสิบวัน ศพของสองพี่น้องบุญพิทักษ์ได้จัดพิธีขึ้นสองหน โดยแบบแรกเป็นแบบพุทธ จัดที่ศาลาแปดทับสอง วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขนเป็นเวลาสามวัน และหลังจากนั้นก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์ต่อ และฝังไว้ที่สุสานของโบสถ์พระหฤทัยแห่งพระเยซูเจ้า ศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เนื่องจากส่วนตัวเก๋บุญพิทักษ์ เธอเป็นคนคริสต์ ศาสนาชนนิกายโรมันคาทอลิกนั่นเอง ซึ่งก่อนจะเสียชีวิตไม่นาน เธอกำลังถ่ายละครโทรทัศน์เรื่องเพลิงบุญค้างอยู่ โดยเธอรับบทเป็นใจเริง ที่เป็นการรับบทร้ายครั้งแรก จนภายหลังทีมงานได้ให้หน่อยบุษกร พรวรรณศิริเวชมารับบทแสดงแทน โดยได้มีการถ่ายทำฉากใหม่ทั้งหมด คุณหน่อย เธอมีความตั้งใจที่จะแสดงอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่างผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งบทบาทนี้ยังถือเป็นบทแจ้งเกิดในวงการบันเทิงของคุณหน่อยด้วย แม้ก่อนหน้านี้เธอจะผ่านงานการแสดงมาแล้วในหลายๆเรื่อง จนปลายปี คุณหน่อยได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ สาขานักแสดงสนับสนุนหญิงดีเด่นไปครองด้วย ส่วนเรื่องเล่าในเชิงอาถรรพ์ที่ตามมา หลังจากเก๋บุญพิทักษ์ได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็เริ่มเป็นที่พูดถึงมากขึ้น โดยเฉพาะกับเพื่อนดาราด้วยกัน หนุ่มกรรชัยเจออาถรรพ์ เล่าความรู้สึกวิญญาณเก๋มาแกล้ง คุณหนุ่มกรรชัยเล่าให้ฟังว่า ช่วงหนึ่งที่เคยมีโอกาสถ่ายละครร่วมกับคุณเก๋ในละครเรื่องเพลิงบุญ ซึ่งตอนนั้นคุณหนุ่มรับบทเป็นคุณชายคนหนึ่งในเรื่อง โดยที่ตอนนั้นละครเพิ่งจะเปิดกล้องไปได้แค่สองเทค แล้วปรากฏว่าวันที่ไปถ่ายด้วยกัน คุณกรรชัยได้ไปเข้าห้องน้ำ และคุณเก๋ได้ไปแกล้ง เปิดปิดไฟในห้องน้ำเล่น เป็นที่สนุกสนานตามประสาคนสนิทกัน ต่อมาหลังจากนั้น คุณเก๋ก็ขับรถกลับบ้านที่ชลบุรี และไปเสียชีวิต ซึ่งช่วงที่ยังจัดพิธีศพอยู่นั้นประมาณวันที่สอง คุณกรรชัยเล่าว่า วันนั้นตอนกลางคืน ขณะที่ตนกำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้าน แล้วลุกไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างทำธุระปรากฏว่า ไฟในห้องน้ำเกิดเปิดปิดเองหลายครั้ง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะวันนั้นคุณหนุ่มอยู่บ้านคนเดียว เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้อดคิดไม่ได้ว่า หรือคุณเก๋ที่เพิ่งเสียชีวิตไป จะมาหาคุณหนุ่มแล้วหยอกเล่นก็ได้ อาถรรพ์การเลือกตัวนักแสดงมาแทน และอุปสรรคในระหว่างการถ่ายทำเพลิงบุญ ข้อความนี้มาจากสมาชิกเว็บพันทิปนามว่า อิมมี่ ที่เป็นแฟนละครท่านหนึ่ง ได้เขียนไว้ว่า เท่าที่จำได้เวอร์ชั่นแรกวางตัวนางเอกเป็นคุณเก๋บุญพิทักษ์อยู่ก่อนหน้า แต่ตัวคุณเก๋ก็มาเสียชีวิตระหว่างที่กำลังถ่ายละคร ทางผู้จัดก็ต้องพักกองหยุดไว้ไปหลายเดือน เพื่อที่จะหานักแสดงมาสวมบทนางเอกแทน สุดท้ายมาลงตัวที่คุณหน่อยบุษกร แล้วระหว่างที่คุณหน่อยบุษกรมาสวมบทนางเอกแทน ก็เริ่มต้นจากศูนย์ คือถ่ายใหม่ตั้งแต่เริ่ม แล้วช่วงที่คุณหน่อยเข้าฉาก ขอย้ำว่าเป็นคุณหน่อยที่เข้าฉากนะ ได้เกิดอาถรรพ์หลายอย่างเช่น มีทั้งไฟดับอย่างไม่มีสาเหตุ หรือกล้องที่ถ่ายๆอยู่ก็เสีย และที่ยิ่งไปกว่านั้น หลายคนในกองมาดูมอนิเตอร์เวลาคุณหน่อยเข้าฉาก จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หน้าคุณหน่อย จากมอนิเตอร์มันไม่ใช่หน้าคุณหน่อยเลย จ๋ายศินี ผู้จัดละครเพลิงบุญเวอร์ชั่นล่าสุดปี หกสิบ เคยให้สัมภาษณ์ว่า สัมผัสถึงด้านดี รู้สึกว่าเก๋เข้ามาช่วย คุณจ๋ายศินี ผู้จัดละครเพลิงบุญเวอร์ชั่นล่าสุดปี หกสิบ เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังผ่านหนังสือพิมพ์คมชัดลึกว่า ช่วงแรกนักแสดงไม่กล้ารับ เพราะกลัวอาถรรพ์ละครเรื่องนี้จากเวอร์ชั่นเก่า แต่พอถ่ายจริง อาถรรพ์ความน่ากลัวไม่มี แต่กลับรู้สึกได้ว่าเป็นละครที่เหมือนมีใครช่วยพวกเราอยู่ เพราะก่อนทำตอนนั้นมีเรื่องเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการวางตัว การเขียนบท หรือเวลาที่มันควรจะเปิดมานานแล้ว แต่ทุกอย่างไม่ลงตัวสักที เหมือนรอว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะแฮปปี้ ซึ่งเขาในที่นี้หมายถึงเก๋บุญพิทักษ์ จ๋าก็ถามเขาเรื่อยๆว่า พอใจหรือยัง เปิดกล้องได้หรือยัง ฝันถึงเขาก็มี โดยจ๋าเชื่อว่าพี่เก๋ไปเกิดแล้วล่ะ สุดท้าย เรื่องราวดังกล่าว แอดมินมิได้มีเจตนาจะลบหลู่หรือล่วงเกินดวงวิญญาณของนักแสดงสาวแต่อย่างใด แต่เป็นเรื่องราวจากข่าวจากหลายๆเหตุการณ์ที่รวบรวมมาจากหลายสื่อ ในมุมมองของสิ่งเร้นลับและความเชื่อนำมาถ่ายทอดต่อให้ได้ฟังกัน ซึ่งถ้าหากข้อมูลดังกล่าวผิดพลาดประการใด แอดมินก็คงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆ ที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ